สถานีต่อไปนี้คือเป็นไฮไลท์ของ trip นี้ที่เราตัดสินใจมาเลยนะคะ ก็คือเรากำลังจะไปน้ำตกตาดกวางสีนะคะ ก็คือจะไปนี่ด้วยมอเตอร์ไซค์คนขับก็คือหลานน้องท็อปนั่นเองนะคะระยะทางเท่าไหร่นะ จากตรงนี้ไป
ก็เกือบเกือบชั่วโมงครับ แต่ว่าเราจะแวะไปเรื่อยๆ
เกือบชั่วโมง ใช่ ก็ประมาณ
มี
30 กิโลจากที่เราพักนะคะ ก็เราจะไปแวะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยคุ้มค่ากับการขี่มอไซค์ขนาดไหนนะคะ ไปกันเลย นี่คือเราพร้อมแล้วดูนี่ มีการพอกลูกพอกหน้า <laughs> ทำหน้ามาแพงเราก็ต้องนี่คุมไปเลยลูกเพ่ โอ้ยน้องวัวเล็ก <coughs> ควาย
ควาย
<laughs> ควายลูกควาย
เนี่ยเขาปนกันเนี่ย
ที่นี่คือมาต้องระวังนะทางคือแบบว่าหลุมบะเอิ้งบะเอิ้งมาก
ดินด้วย
มีทั้งหินทั้งดินแล้วก็หลุมใหญ่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ อันตรายอยู่เด้อถนนเขาแย่กว่าบ้านเราเยอะ ขาสั้นไม่ได้
ไปตรงนี้ก็ได้
วัดสว่างอารามคาเฟ่100 เมตรอยู่ตรงไหนล่ะ
อันนี้ศิลปะจะค่อนข้างต่างจากในตัวหลวงพระบางนะ
อุ้ยสวยนะเนี่ยเนาะ
ผมว่าศิลปะจะไม่เหมือนกัน
สวยสวยสวย
น่าจะเป็นสมัย จะขึ้นเขาแล้ว
เย้ สบายดี
ได้แล้วคุณน้าเลย
สบายดี <laughs> ว้าว
ภูเขาเขาจะสวยตรงที่มันเป็นแบบหน้าผาแบบนั้นอ่ะ
ของใหญ่
ว่ามันจะมีแบบหินแทรกกับตัวต้นไม้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่เป็นต้นไม้ทึบๆอย่างเดียว
สบายดี <laughs> แน่ในที่สุดเราก็ถึงแล้วหาที่จอดรถแล้วเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะนี่ ว้าวที่จอดมอไซค์ได้ยินเสียงน้ำตกไหม มองจอด ลิดจัก ลิดจัก ก็คือ มอไซค์นะคะ เป็นฝายน้ำไหล 2,000
คนละ2,000
ค่าจอดมอไซค์ค่าจอดมอไซค์2,000
เอาค่าจอด เสียค่าเข้าอยู่บ่
กีบ ค่าจอดมอไซค์2,000 กีบนะคะ เราต้องจ่ายให้เขา
คือรถไหนครับผม
25,000ก็ประมาณ50 บาทแหละ สอง รอก่อนไม่เป็นไรรอได้รอได้
ถ้าไม่มีคนขับเลยจะขับไปเองเลย
ขึ้นรอได้เลยไหมคะ
เลยแต่บอก
โอเค
นั่งก็นั่งข้างหน้า
อันนี้นะคะคือตั๋วนั่ง shuttle bus ของเขา50,000 กีบประมาณ50 บาท อันนี้บรรยากาศระหว่างทางขึ้นน้ำตกนะคะ
ว่าปีใหม่ น่าจะขับมอเตอร์ไซค์มาตอนนี้
เขามอเตอร์ไซค์มาทัวริง
ถึงพอดีเขาก็มาจอดให้เรา
ติดอยู่ครับติดอยู่อ่ะติดยัง
สองคนมาสองคันเลยมาเตเชียงใหม่
ตรงเวิร์ตรงนี้
มาหนองคายข้ามมา
ก็เหมือนน้ำตกแถวบ้านเรานะคะมีของขาย อู้มีอะโวคาโด ไก่ อันนี้ไก่บ้านของแท้นี่น่าจะไก่บ้านปะโอ้ยนี่ไงส้มตำ
อันนั้นผมแค่กินข้างก็ได้เคยลงมา
นี่ ต้องเดินขึ้นไปใช้ระยะทางเท่าไหร่เดินขึ้นไป
ประมาณ มาไกลเท่าไหร่ <laughs> เปิดบอกจะอันอ่ะ มาไม่ไกลเท่าไหร่
ไปไกลเท่าใดแต่ต้องดูว่าจะเดินอีกเท่าไหร่อุ้ยทำไมอะโวคาโดเยอะอะที่เนี่ย
เอ้าเป็นยังรถมันปลาคนเลยวะ
เรื่องอะไร เดินไปนี่สองข้างทางทำไมตรงนี้หาส้มตำง่ายจังเลยดูดิ เต็มไปหมดเลยทุกร้านนี่มี ร้านน่ากินมากนะจ๊ะ ไก่หมู ส้มตำเดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วแน่ เอ้ยของกินเยอะกว่าอีก นี่ เราจะขึ้นไป กวางสี Waterfall Park ยินดีต้อนรับทุกท่าน เราต้องเดินนะคะ
ทางนี้เป็นทางชมธรรมชาตินะครับถ้าอยากชมธรรมชาติ
ถ้าอยากชมธรรมชาติไปทางนี้
ส่วนทางนี้
เราไปทางไหน ทางโน้น
ก็ไปสู่น้ำตกเลยเนี่ยไหมครับ ทางย่างป่า walking trail
ทางย่าง ป่าเราไปย่างป่าป่ะ เราจะไปทางย่างป่านะคะเราไม่รีบเพราะอากาศมันดีกับ เหมาะกับการเดินเทรลมากนะคะ
เราไม่ดูแผนที่ก่อนเหรอคุณนะ
ไม่ต้องดูจ้ะเราไปเลยจ้ะ เราไม่มี plan เลยทั้งนั้นนะจ๊ะเราไปกันแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากันสองคนนี่แหละ
เฮ้ยหมี
อ๋อมีนี่ศูนย์ หมีเขาเรียกว่าศูนย์ช่วยเหลือเขาช่วยเหลือหมีที่อาจจะแบบโดนฆ่าอะไรเงี้ยอาจจะมี ตรงนี้ เนี่ยเห็นปะ นอนกระดึง ดำ ศูนย์อนุรักษ์หมีนะคะ โอ้ยอากาศดีมาก
ขึ้นไปดูหมีกัน
ไปดูหมีกัน ว่าไงน้องหมี
นี่ครับ สีตัวดำๆ
เห็นหมีไหม เห็นหมีไหม
อย่าให้อาหาร
หมีนี่นะคะ Welcome to ตาดกวางสี Bear Rescue Center นะคะ ก็คือศูนย์ช่วยเหลือ น้องหมีนั่นเอง นี่นะคะ น้องหมี อยู่ที่นี่เขาก็ รู้สึกถึงความปลอดภัย นั่งชิล นี่ ชิลๆ บรรยายดูเขานอนก็รู้ว่าเขา
สบาย
รู้สึกปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนดูนอน ท่านอน
ตรงโน้นฝั่งโน้นดูฝั่งโน้นนอน <laughs> ฝั่งโน้นนอนแบบเหมือนเมาเหล้าอ่ะแล้วก็แบบเอาหัวปักกับไม้
ดูตัวโน้นนอน เนี่ยดู <laughs> มันตายแล้วแต่ยังไม่ตาย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
<laughs> หมีเมา ดู
เขาทำดีมากเลยอ่ะ
<laughs> ง่วงงวยง่วงงวย
เนาะผมว่าเขาทำดีมากเลยนะ
นี่ก็จะเป็นพวกของ ที่ระลึกนะคะ นี่ เขาขายเกี่ยวกับหมีเอาไปช่วยหมีนะคะ <laughs> หมีน้อย เดินต่อไปที่นี่คือป่าเขาสมบูรณ์มากเลยนะคะ ดูป่า ต้นไม้ใหญ่มาก น้ำ ที่ไหลมาจากน้ำตก ใสสะอาด อากาศเย็นสบายมากๆ
น้ำใส
ใครมาแนะนำมากๆเลยนะ ต้องไม่พลาดที่นี่
น่าถ่ายรูปให้หน่อย
ทุกคนนี่คือเดินมานิดนึงก็คือเจออะไรที่มันแบบว้าวมากเลย ว้าว ดู My God ดูน้ำสวยมาก สีแบบเป็นสีมรกตเลยอ่ะ แล้วน้ำเยอะด้วยอ่ะ โอ้โห ว้าวมากๆ ว้าวแบบว้าวเลยอ่ะ ว้าว อันนี้ยังว้าวแค่หนึ่งว้าวนะ เดี๋ยวเราไปดูว้าวที่สองกันนะทุกคน ดูนะคะ โคตรสวยเลย ดูสิ เนี่ย เนี่ย ว้าวมาก ว้าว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  สวยสลบ นี่คือว้าวที่สองดาดาดาทุกคนดูสิ สวยงามมากๆเลย ว้าว น้ำเยอะมากๆ สวยสวยแบบสวยมาก ว้าว สวยมาก อันนี้ยังไม่ไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวมันจะมีสวยกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปอีก แต่ว่าแค่นี้ของจีนก็คือโคตรจะสวยแล้วนะเนี่ย มากๆ ให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติ สุดๆไปเลย สวยมาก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  น้ำใสมากๆ สีเป็นมรกตเลยน้ำ นี่นะคะเล่นคันนี้เขาให้เล่นน้ำได้ อากาศเย็นมากวันนี้ สวย สวยมากๆ สวยมาก เล่นน้ำได้นะคะชั้นนี้ อ๋ออุตส่าห์เตรียมชุดมาเล่นไม่ได้เลยอ่ะ เสียใจ ยิ่งใหญ่มากนะคะ สวยงามมากๆ
สวยมากๆ
อันนี้เราเดินกันต่อนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ไฮไลท์ดีค่ะ มันจะมีสูงและสวยกว่านี้อีก เราก็ต้องไปให้มันสุดๆไปเลย แต่ว่าสำหรับยีนคือโคตรคุ้มค่ากับการมาที่นี่เลยคือสวยจริงๆ แล้วก็ทางเดินเดินง่ายไม่ได้ลำบากไม่เหนื่อยไม่อะไรเลย เด็กและคนแก่มาได้แบบสบายๆเลยนะคะที่เนี่ย โอ้ my god นี่มาอีกชั้นหนึ่ง ว้าว มีความพีคขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ โอ้ว้าว สวยมาก ว้าว สวยงามมากๆว้าว สวย สวยมากๆสวยจริงๆแม่จ๋า ดูความสวยความงาม ยิ่งใหญ่อลังการสวยงาม
ข้างกระเป๋า ลองขึ้นไปพอได้ไงมาขายอย่างเราต่อคนนี้ เรานี่ เอาที่หาได้ที่หลัง
สวยมากๆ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 10เต็มล้านเลย สวยมาก นะคะสวยมาก my god สวยมาก ทุกคน ทุกคนพร้อมจะดูไฮไลท์ของที่นี่หรือยัง ความสวยยังไม่หมดนะจ๊ะ มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวยอีกแล้วจ้ะแม่จ๋า ดู โอ้สวยทุกชั้น นี่ไงคือไฮไลท์ดูความยิ่งใหญ่สิ โอ้ my god มากโคตรสวยเลยสูงมาก คนดูความยิ่งใหญ่อลังการ คือโอ้ my god มากเลย สวยมากๆ ดูความยิ่งใหญ่ ไปนู่นเลยนะคะ ว้าวมาก สวยจริงๆ สวยจนลืมหายใจ คุณพระคุณเจ้า สวยอะไรอย่างนี้ โอ้ my god สวยงาม สุดๆ ดูดิเขาตกมาเป็นชั้นๆ สวยมาก นะคะ ขึ้นไปนู่นข้างบน อันนี้คือเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือจุดไฮไลท์ โคตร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 ของความสวย ดูสีน้ำ อันนี้เราจะเดินลงกันแล้วนะคะหลังจากที่เราดื่มด่ำกับความสวยงาม
ประเด็นคือน้ำมันไหลมามันแบบมีวันหมดแล้วเนาะ
ของน้ำตกตาดกวางสีคืออันนี้คือเป็นไฮไลท์มากๆ ใครมาหลวงพระบางถ้าไม่มาที่นี่ถือว่าโคตรจะพลาด เพราะว่ามันโคตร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 สวยเลยนะคะ ทุกคนขอให้มา ก็คือวันจะวันสุดท้ายแล้วสิวก็ยังไม่หายนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หลวงพระบางเราจะไปทำอะไรกันบ้างบ๊ายบาย